นะคะดังนั้นเนี่ยอย่าเอานะคะตัวเองไปติดกับดักว่าฉันแก่แล้ว <laughs> ฉันจะต้องเชื่องช้าหรือฉันจะต้องอะไรต่อไม่อะไรนะคะการระมัดระวังไม่ประมาทเป็นเรื่องดีแต่นะคะการที่จะ มีคำนิยามนะคะแล้วก็จำกัด กรอบนะคะหยุดสตาร์ฟศักยภาพความสามารถของตัวคุณเองนั่นคือสัญญาณอันตรายและมันจะทำให้เซลล์ในร่างกายคุณห่อเหี่ยว แล้วเมื่อร่างกายเซลล์ในร่างกายคุณห่อเหี่ยวนั่นแหละนะคะเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณมีพลังงานนะคะคุณก็ติดกับดักแก่แล้วก็แก่เลยก็เหี่ยวไปนะคะแล้วก็ดับเซลล์ในตัวเองไปแต่ถ้าเกิดคุณรู้วันนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะกด save ไว้นะคะและถ้าเกิดคุณรู้ในวันนี้คุณก็จะได้รู้ว่าตัวคุณเองไม่ใช่ อายุของคุณ แต่ตัวคุณเองคือพลังงานที่ไม่มีวันดับและนะคะ